สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่ออยจะมาชวนเพื่อนๆเก็บแรดิชนะคะ ที่แม่ออยปลูกอยู่ในกระถางนี่ก็เป็นแรดิชที่ปลูกอยู่ ในกระถางเล็กๆนะคะ มาดูว่าจะได้ขนาดหัวขนาดไหนกันบ้าง เดี๋ยวแม่ออยก็จะถ่ายไปเลยนะคะ ไม่ได้ตัดมาก ตัวแรดิชตัวนี้นะคะแม่ออยปลูกในช่วงฤดูเข้าฤดูหนาวแล้วแหละ จริงๆแรดิชปลูกแค่สามสิบวันก็ได้ทานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้แม่ออยปลูกอยู่กับประมาณสองเดือน เพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็ทำให้แรดิชก็โตช้านะ ตัวแรดิชนะคะ ตอนนี้แม่ออยก็เก็บ ปลูกอยู่ในกระถางขนาดแค่นี้เอง ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ปลูกเบียดๆมาก ตัวแรดิชสามารถปลูกได้ในพื้นที่เล็กๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ไม่มากก็แนะนำให้เพื่อนๆลองปลูกกันดู อืม ก็ได้หัวไม่เล็กเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็เราจะปลูกอยู่หลายพันเนาะหลายสี เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บกัน อย่างอันนี้ก็หัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย นี่ขนาดเราปลูกใน พื้นที่เล็กๆนะคะ แค่นี้มันก็ปลูกได้เนาะ เนี่ยนะคะ ได้หัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เทียบกับมือเนาะ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูเนี่ย ซึ่งปลูกในกระถางแค่นี้ก็ได้ขนาดนี้แม่ออยก็ถือว่าใหญ่เลยนะคะเนี่ย ส่วนถ้าใครอยากดูวิธีการปลูกนะคะ ในกระถางว่าปลูกยังไงเนี่ยแม่ออยทำคลิปเอาไว้แล้วตั้งนานแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ออยก็แค่จะมาเก็บก่อนนะคะ เก็บไปทานก่อน ส่วนคลิปปลูกเพื่อนๆก็ย้อนหลังไปดูได้เลยค่ะ เก็บหมดเลยแล้วกันอันนี้ อ่า โอเค กระถางนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กระถางนี้ก็มีหัวใหญ่ๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่จะให้ดูว่าหัวนี้ใหญ่มาก มันเป็นทรงกลมนะคะ แต่พอปลูกไปปลูกมาหัวมันก็เบี้ยวๆอย่างนี้เนาะ นี่ หัวไม่เล็กเลยนะคะ ถ้าปลูกในกระถางเนี่ย ขนาดปลูกแค่นี้นะ ก็ได้ขนาดเขาเลยนะคะ เนี่ยประมาณ สองสาม เซนนะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม เซนได้ หัวใหญ่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าปล่อยให้แก่ไปมันจะมีรส ขมนะคะ แล้วก็รสเผ็ดด้วย แม่ก็จะเก็บ ส่วนใบจริงๆใบของแรดิชทานได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันใบแก่ๆ เกินไปเนี่ยมันก็ทานไม่อร่อยนะ ต้องเป็นใบอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็เก็บหมดเลยก็ได้ อันนี้หัวใหญ่มาก เนี่ยนะคะ ปลูกในกระถางก็มีทั้งหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ ถ้าเราปลูกเบียดเบียดกัน แต่ว่าได้ทานนะคะ ได้ทานแน่นอน นี่ก็เป็นแรดิชที่เก็บได้วันนี้ดู <laughs> ไอ้นี่เล็กไปเลยนะคะ กระถางเล็กไปเลย ไอ้ที่ใส่เนี่ย เดี๋ยวมาก็จะไปล้างก่อน แต่เราก็จะนำตัวแรดิชที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ ไปล้างให้สะอาด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำผักดองกันค่ะ นี่ก็เป็นแรดิชที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ ก็ได้มา เยอะพอสมควรเลย พอที่จะทำอาหารได้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราก็จะ เราก็เอาเนี่ยนะคะ เอาตัวรากของเขาออกก่อน แล้วก็ตัดใบให้เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เราก็มาตัดรากส่วนรากออกตรงนี้ก็พอ ส่วนเปลือกเราก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เปลือกเขาก็จะสวยอยู่แล้ว แล้วก็ดองทั้งเปลือกได้เลย นี่แม่ก็จะตัดรากทิ้งไปก่อน อันนี้มาเหลือใบข้างบนเอาไว้เวลาเราทำผักดองนะคะ เขาจะ ตรงนี้เขาก็จะดูน่ารักนะ ดูสวยขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็ผ่าครึ่งค่ะ เนี่ยพอเราผ่าครึ่งเขาก็จะดูน่ารักนะคะ มันเหมือนสับปะรดหรือว่าอะไรเงี้ย จริงๆเราจะดองทั้งลูกอย่างนี้เลยก็ได้นะ หรือว่าเราจะผ่าครึ่งก็ได้ แต่แม่ออยชอบถ้าเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ ก็จะผ่าครึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นอันเล็กๆเราก็ดองไปทั้งลูกเลยก็ได้ค่ะ นี่ ถ้าเราผ่าครึ่งมันก็จะดูอย่างนี้ ก็เดี๋ยวแม่ออยก็จะมาทำผักดองแบบง่ายๆนะคะ วันนี้แม่ออยก็จะใช้นี่ เขาเรียกว่าคันตันสึนะคะ ถ้าเพื่อนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมีวิธีปรุงแบบง่ายๆนำมาฝากกัน แม่ออยก็จะใช้แบบนี้ไป ซึ่งก็เหมือนเหมือนกัน สำหรับสูตรน้ำส้มนะคะ ที่ใช้ทำผักดองค่ะ ก็ใช้น้ำส้มสายชู หกสิบมิลลิลิตร น้ำตาล ยี่สิบ กรัม เกลือ สิบ กรัม แล้วก็น้ำ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็คนละลายให้เข้ากัน รอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมาใส่ในผักดองของเราค่ะ แม่ก็จะใช้น้ำผึ้งนะคะ ผสมลงไปด้วย แล้วก็ใช้เลมอนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เขามีรสชาติที่หอมหวานมากขึ้นค่ะ น้ำส้มสายชูนี่ก็ ที่เราทำมาไว้แล้วเนี่ยก็ประมาณสัก นี่นะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ก็ไม่เอากะให้พอท่วมผักก็พอค่ะ แล้วก็ เลมอนนะคะ น้ำเลมอน หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เพื่อนๆจะตั้งไฟเคี่ยวก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ตั้งไฟคนให้ละลายไปเลยก็ได้ค่ะ ของแม่ออยไม่ได้ตั้งไฟนะ แม่ออยก็จะ ใช้วิธีนี้เลย ถ้าเขาละลายเข้าด้วยกันได้ก็โอเคค่ะ แล้วเราก็อาจจะใส่เปลือกเลมอนไปนะคะ ประมาณสักครึ่งลูก แต่แม่ออยก็ เนี่ยใส่ไปทั้งแบบนี้เลย เดี๋ยวก็จะใส่แปะเอาไว้ข้างหน้าให้เขาเนาะ หั่นเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ก็จะใส่เปลือกเลมอนเอาไว้ อันนี้ก็มีโรสแมรี่ที่บ้านนะคะ ก็เราก็ใส่ไปด้วยก็ได้ค่ะ ก็เป็นการเพิ่มกลิ่นหอมนะ แมวก็จะใส่ไป ดูน่าทานมากเลย อันนี้ก็เป็นผักดองที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังเสร็จแล้ว จะรสชาติเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นผักดองที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นผักดองนะคะที่เราทำวันนี้วันนี้แม่ออยก็เอามาทานเป็นมื้อเที่ยงนะคะแม่ออยทำไว้ตอนเช้านะวันนี้เดี๋ยวแม่ออยก็จะลองทานให้ดูนะคะเป็นไงมั่ง รสชาติอร่อยมากไม่เผ็ดเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะไม่เผ็ดเลยอันนี้ จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว แล้วไม่ใช่แบบน้ำส้มสายชูนะเป็นอมเปรี้ยวแบบเลมอนหอมแบบ น้ำผึ้งด้วยนะคะนี่อร่อยมาก อืม แม่ออยชอบใส่เลมอนกับน้ำผึ้งนะคะเพราะรสชาติมันจะรู้สึกกลมกล่อมมากขึ้นมันจะไม่เป็นแบบ รสชาติแบบน้ำส้มสายชูจนเกินไปอ่ะมันหอมด้วยอันนี้อร่อยมากค่ะ อืม